อุ้ยคุณแม่จะลื่นล้มค่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นด้วย โอ้เย็น เย็นดี มีแบบ ให้ปิ้งย่างด้วยนะคะ เขาทำบริเวณก่อไฟไว้ นี่เห็นไหมคะทุกคนอันนี้คือแฝดของต้นฟันสิงโตนะคะ โอ้ยน้ำใสไหลเย็นมาก ทั้งใสทั้งเย็น เนี่ยค่ะที่คุณแม่บอกนะคะมันเป็นแฝดของ ตัวผักกูดค่ะบ้านนอกบ้านนาเดนมาร์ก ส่วนอีกฝั่งก็เป็นข้าวค่ะทุกคนอย่างที่คุณแม่บอกนะคะข้าวพวกนี้ก็จะปลูก ตัดกับท้องฟ้าสีครามสวยมากๆเลยนะคะ เรามาเดินป่านะคะทุกคน <laughs> กำลังเตรียมสัมภาระค่ะ เตรียมสัมภาระไปเดินป่า อ้าว ทองเอกใส่หมวกหน่อยลูกใส่หมวกหน่อยนะ <laughs> ใส่หนังสติ๊กเขาไปทำอะไรหนังสติ๊ก <laughs> เฮ้ย เอ้ย <laughs> เอา เดินป่ากันค่ะ โอ้ฟ้าสวยมาก ไปลุ้นกันค่ะว่าเราจะเจออะไรนะคะวันนี้ในป่า ไป กะว่าจะหาล่าผักป่าค่ะ ที่มัน น่าตื่นเต้นหน่อยนะคะวันนี้มาป่าอีกป่าหนึ่งค่ะเป็นป่าใหญ่มากๆค่ะข้างทางด่วนก็จะเสียงดัง รถจะเสียงดังหน่อยค่ะเข้ามาในป่า ป่านี้เห็ดเกิดเยอะค่ะเห็ดหลายชนิดนะคะเห็นสามีบอกนะคะ พวกเห็ดแคนตาเลน ดำนะคะ ได้อะไรกันนะ สองคน เราจะไปหาผักป่ากัน อันนี้ก็ผักป่านะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> อย่างที่คุณแม่เคยออกคลิปนะคะ ผักใบบัวบกเต็มไปหมดค่ะทุกคน ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน <laughs> ยังไม่เห็นอะไรน่าตื่นเต้นนะคะ เราจะไปดูกันเรื่อยๆค่ะ แถวนี้ดอกไม้ป่าเยอะค่ะถ่ายมาฝากทุกคนนะคะ เยอะสวยไปหมด เดี๋ยวหน้าเห็ดเยอะมากค่ะทุกคนเห็ดเยอะเต็มไปหมดนะคะ เมื่อกี้เจอกวางตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ คุณแม่เข้าไปใกล้กวางแล้วก็แฟนบอกว่าอุ้ยเธอมันอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังเธอ คุณแม่ก็ตกใจวิ่งออกมานะคะปรากฏว่ากวางค่ะ เป็นกวางตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเขาวิ่งเร็วมากค่ะ ทุกคนคะอันนี้ คุณแม่มาเจอ คู่แฝดของ ฟันสิงโตนะคะผักฟันสิงโตอันนี้ไม่ใช่ฟันสิงโตนะคะทุกคนมีแต่หนามเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นแฉกๆนะคะเป็นแฉกๆเหมือนใบฟันสิงโตแต่ว่าไม่ใช่ฟันสิงโตนะคะทุกคน หนามเต็มไปหมดเลยนะคะแบบนี้เก็บไม่ได้นะคะกินไม่ได้นะคะ เรามาเจอ คู่แฝดผักกรูดค่ะทุกคน วันนี้ คุณแม่จะพามาดู คู่แฝดผักที่กินไม่ได้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเฟิร์นนะคะแต่ว่าเป็นเฟิร์นชนิดที่กินไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้นะคะคือ เขาจะไม่เกลี้ยงเหมือนผักกูดค่ะเขาจะมีตัวที่เป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะเป็นขนสีน้ำตาลขึ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้กินไม่ได้นะคะทุกคน มีขนสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวผักกูด ที่กินได้มันจะเกลี้ยงแล้วก็เขียวเข้มกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนมันเป็น คุณแม่มาหาผักกรูดนะคะแต่ว่า มันเป็นเฟิร์นที่กินไม่ได้ค่ะป่านี้ มันเป็นป่าสมบูรณ์อยู่ค่ะแต่ว่ามันไม่มีพันธุ์ที่มันกินได้นะคะแล้วอันนี้ก็ยังไม่ออกนะคะอันนี้เป็นใบที่เป็นที่มีขนมีหนามนะคะแล้วก็มีสปอร์สี น้ำตาลนะคะแล้วก็ใบลักษณะแบบนี้เป็นเฟิร์นที่กินไม่ได้ค่ะทุกคนเป็นแฝดของผักกรูดค่ะ เนี่ยค่ะที่คุณแม่บอกนะคะมันเป็นแฝดของ ตัวผักกูดค่ะ มัน จะมีขนแบบนี้ละค่ะ ขนตาม ต้นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะตั้งแต่เกิดมา แล้วก็ใบเขาก็จะเหมือนที่คุณแม่ให้ดูเมื่อสักครู่นะคะเป็นใบที่เป็น แบบเล็กแบบนี้นะคะเป็นแฉกออกเล็กแบบนี้ ก็คือเขาจะเกิดมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นแฝดของผักกรูดซึ่งรับประทานไม่ได้ค่ะทุกคน โอ้ยตรงนี้สวยจังเลย ตรงนี้มันจะเขียวเข้มแล้วก็เหมือนมีคลองค่ะข้างหน้านะคะ มันจะเป็นเนินๆหน่อย สวยๆ มันเป็นคลองน้ำจริงๆค่ะมันยังไม่มีน้ำนะคะเพราะว่าฝนยังไม่ตก คุณแม่จะได้ผักสักชนิดไหมคะวันนี้ <laughs> กะว่าจะมาหาผักที่มันแบบ น่าตื่นเต้นหน่อย มาเจอแต่ผักที่เป็นผักแฝด <laughs> ที่กินไม่ได้อะค่ะทุกคน <laughs> แต่เอาเป็นว่ามาดูป่ากันแล้วกันนะคะ กำลังเริ่มผลิใบค่ะทุกคน พ่อกับลูกก็ไปนู่นแล้วค่ะไกลๆนู่น ตรงนู้นมีน้ำด้วยนะคะ เราจะไปดูกันว่ามีปลาหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนข้างล่างเป็นน้ำนะคะ ข้างล่างตรงนู้นเป็นน้ำเราจะไปดูกันว่ามีปลาหรือเปล่านะคะ เฮ้ยตื่นเต้นแล้วค่ะ ลงมาเรื่อยๆค่ะตามคลองน้ำ ข้างบนตรงนี้จะสูงหน่อยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อุ้ยคุณแม่จะลื่นล้มค่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคลองน้ำเก่าแล้วมันก็จะลื่นๆจะมีความชื้นอยู่ค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคนอันนี้คือแฝดของต้นฟันสิงโตนะคะหนามเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่คู่แฝดเขา นี่แหละค่ะคุณแม่บอกว่ามันเป็นน้ำค่ะทุกคน โอ้มันเป็นคลองน้ำสวยใสมากๆเลยค่ะ เราลงมาจากตรงนู้นค่ะทุกคน มาเจอน้ำนะคะ โอ้ยไหลเย็น เนี่ยค่ะ สวยมากๆ เดี๋ยวต้องไปดูว่ามีปลาหรือเปล่า พ่อลูกอยู่ทางฝั่งนู้นค่ะ มีแบบ ให้ปิ้งย่างด้วยนะคะ เขาทำบริเวณก่อไฟไว้ พี่โบล
Ja, det er den plejer at have bål hver gang.
พ่อลูก
Træner.
Skal vi komme at lege i vand? Kom så. มาลูกเอามาลองจับน้ำดู เอาลองไปเล่นน้ำดูเหรอไปหรอกละครับ เออเราไปจับน้ำดูหาจับน้ำน้องแล้วมั้ยฮะ ฮะ ลองจับน้ำดูลูกจอมจับน้ำดูนะ จับน้ำดูแล้วนะ
Sådan.
อุ้ย <laughs> เย็นมาก เย็น
Pas nu på.
เนี่ย หนูจับดูลูกหนูจับดูนะ จับน้ำดูลูก
Jeg hopper ikke i efter dig.
Yeah, can you touch?
Lær at svømme først.
พอสิ <laughs> พ่อบอกว่า ให้ไปเรียนว่ายน้ำก่อน Can do อ่ะจับน้ำดูก่อนลูกจับน้ำดูจับน้ำดูเออโอ้เย็น เย็นดีอันนี้ <laughs> เย็นดีไหมลูกเย็นดีไหม เย็นดีไหม เออเย็นดีนะเย็นดี <laughs> โอ้ยน้ำใสไหลเย็นมากค่ะทุกคน ไปนู่นนุ้ยสวยจัง
Og pas nu på. Det er stadigvæk endnu, ikke?
<laughs> เอ้ย
Så det er lang tur hjem.
<laughs> อืม อ้าว อันนี้มันลึกแล้วลูกอันนี้มันลึกฮะห้ามตรงนี้ลึกคันดูท่าครับ ถ้าทำเดียเดียโบเดียอีกโซดูบ
Hallo?
โอ้ยน้ำใสไหลเย็นมาก ทั้งใสทั้งเย็น โอ้ย แต่ยังไม่เห็นตัวปลานะคะยังไม่เห็นตัวปลาเลย สงสัยปลาไปชุมอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
Pas på her. Pas nu på. <laughs> Det er meget dybt her.
ตรงนี้สวยจังเลย ตรงนี้สวยจังเลยทุกคน ตรงนี้น้ำใสมากๆ น้ำใสมากๆโอ้ย ใน summer หน้าร้อนนี่คงจะ คนเยอะมาเล่นน้ำ <laughs> มีน้ำตกด้วยเนาะ เป็นน้ำตกเล็กๆเนาะ อะระวังลูกระวังระวังระวังน้ำลึกนะลูกระวังน้ำลึกนะ เอาโอ้ ว้าว ว้าว
Mm.
ที่ไรเลยครับ เว้ยทุเล่ มีดูเบล ว่าจะเล่นน้ำมาสิมาสิ เฮ้ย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  โดมินิกดูวอนดูวอน ต้นไม้ดิ ปีนสิ โอ้ยไปเจอรูอะไรอะลูก
Hvad?
โอ้ยเจอรูอะไรรูนกหรือเปล่านกเขาชอบมาอยู่แบบนี้เนาะเนี่ยนะนกนะลูก เฮ้ย นี่นะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี สำหรับสังคม กินแล้วก็ทิ้งในป่าแบบนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้ no no อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะ เราต้องเก็บกลับบ้านนะลูกเราต้องเก็บกลับบ้านพ่อลูกขากลับ เข็นลูกขึ้นเนิน <laughs> เข็นลูกขึ้นเนินกันทุกคน แทบไม่รอดนะ <laughs> แทบไม่รอด เอา <laughs> ทุ่งข้าวสาลีค่ะทุกคน ทุ่งข้าวสาลีกำลังยาวขึ้นมาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะข้าวสาลีพวกนี้นะคะเขาจะ หว่านไว้ตั้งแต่ฤดู หนาวปีที่แล้วแล้วค่ะก่อนฤดูหนาวปีที่แล้วนะคะก็คือจะหว่านเมล็ดไว้แบบนี้นะคะ จนมาถึงฤดูใบไม้ผลิแบบนี้แหละค่ะเขาก็จะโตค่ะเขาก็จะยาวขึ้นนะคะ ถ้าเขาเจอหิมะเขาก็จะอยู่นิ่งๆแบบนั้นแหละค่ะอยู่นิ่งๆต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ยาวขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะหน้าหนาวก็จะต้นเล็กๆค่ะ แล้วก็หน้าฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะยาวขึ้นมาแบบนี้ก็ยาวขึ้นมาสูงเลยค่ะทุกคนยาวขึ้นมาสูงประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี ดอกนะคะแล้วก็มีเมล็ดข้าวนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาดูตอนที่เขาติดเมล็ดนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะ เต็มไปหมดค่ะอยู่ทั่วเดนมาร์กเลยนะคะ บ้านนอกบ้านนาเดนมาร์ก นี่แหละค่ะทุ่งดอกกวางตุ้งเรานะคะยังไม่บานค่ะยัง กำลังเริ่มค่ะทุกคนกำลังเริ่มนะคะ เยอะไปหมดค่ะทุ่งกว้าง อีกสักพักนี้จะเหลืองเต็มทุ่งไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะ พาอัปเดตให้ดูนะคะว่าจะเหลืองงามสวยสักแค่ไหนนะคะ พาเดินเข้าดูใกล้ๆนะคะวันนี้ท้องฟ้าสวยมากๆค่ะทุกคน โอ้ย อีกสักพักหนึ่งจะบาน เหลืองอลามไปหมดค่ะ แล้วกลิ่นเขาก็แรงด้วยนะคะ กลิ่นแบบว่า ถ้าใครแพ้เกสรดอกไม้ก็จามกันใหญ่เลยค่ะ โอ้ยสวยมากๆ เต็มทุ่งไปหมดค่ะ ตัดกับท้องฟ้าสีครามสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งก็เป็นข้าวค่ะทุกคนอย่างที่คุณแม่บอกนะคะข้าวพวกนี้ก็จะปลูกไว้ตั้งแต่ หน้าหนาวค่ะ ตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ ต้นแบบอวบอ้วนมากเลย ข้าวสาลีนะคะ ตัดกับท้องฟ้าสีครามอุ้ยสวยจังเลย ตรงนี้เขียวสวยชะอุ่มเชียว